พระลีลานะครับ พระกำแพง ลงกล้องให้ดูนะครับ แบตก็จะหมดนะครับ นี่หน้าตานะครับ และเนื้อนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ รูปทรงเหมือน พระกำแพงของจังหวัดชัยนาทนะครับ แต่ผมไม่รู้ที่มานะครับแต่สวยนะครับตัวนี้ ใครสนใจก็ ทักมาได้ที่ไลน์แอดนะครับ ดูข้างหลังครับ นี่ครับ รอยนิ้วมือคนทำนะครับ รูปทรงคล้ายมากนะครับคล้ายของพระกำแพงหลวงพ่อกวยนะครับ แต่ผมไม่รู้จากที่มาเหมือนกันครับเพราะว่าได้มานานแล้วครับเก็บไว้นานแล้วนะครับตัวนี้ โอเคนะครับใครสนใจก็มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้ที่ไลน์แอดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับตัวนี้นี่ แลกเปลี่ยนกับเพื่อนมานะครับเอาพระเปลี่ยนพระมานะครับชอบเหนือนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ เนื้อสวยมากนะครับ มาไว้หัดส่องนะครับผมก็เพิ่งหัดเล่นพระนะครับ นี่นะครับ เนื้อสวยๆด้านหลังครับดูเนื้อด้านหลังนะครับ ชอบนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งนะครับ ชอบสะสมพระมาตั้งแต่บวชเณรนะครับ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็ ทักมาได้ครับที่ไลน์แอดนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ